โอ๊ย ใครมาลูบพุงเขาจักกะจี้จะตายแล้ว ฮ่า ดูดูเขากิ้งได้กิ้งโป๊กเหมือนลูกบอลเลยอี ฮ่าชิวอุ้ย เขาจำน่ารักไหมเขินเลยอ่ะ งบจ๊บ อร่อยจัง อืมเริ่มง่วงอีกแล้ว ว้าว ฟองกลมๆวิ่งเลย เอ๊ะ ทำไมมันหายไปแล้วอ่ะ อ้าวหาวเขาง่วงนอนแล้วนะ ฝันดีนะ ใส่หมวกกันน็อกแล้วหล่อมากันไหม เขาว่ามันเท่สุดๆเลย แอบอยู่นี่แหละ หาเขาเจอสิ เขาเก่งเรื่องซ่อนแอบนะ ฮึบ โอ๊ยตุ๊บ ฮ่าฮ่าฮ่าปีนไม่ไหวอ่ะ งับงับงับไม่กัดแรงนะ แค่เล่นด้วย นี่เพื่อนใหม่เขาเอง นุ่มนิ่มอุ่นสุดๆเลย อุ้มเขาหน่อยได้ไหม เขาอยากกอดนะ อืมเสียงอะไรนะ เขางงแล้วนะ ว้าว แสงแดดอุ่นเหมือนผ้าห่มเลยนะ เอออาอีลืมแล้วว่าจะพูดอะไร อีลมเย็นทำแก้มเขาสั่นดิ้งเลย อุ๊ย อุ่นจัง เขาชอบแบบนี้ที่สุดเลย โอ๊ย สบาย รูปตรงนั้นแหละ ฟินสุดๆฮ่า อุ๊ย อุ่นจัง เขาชอบแบบนี้ที่สุดเลย ฝันดีนะ เขารักทุกคนนะ หลับแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้คนทำช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ